เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้พบกับโจ Casting Gamer นะครับวันนี้ก็จะมาเอ่อมาบอกประวัติของมาคาลอฟ เดเยอร์นะครับ หรือที่รู้จักกันในใน Fairy Tail นะครับผมซึ่งผมเนี่ยตอนนี้ก็กำลังติดนะครับ ซึ่งนะครับมาคาลอฟเนี่ยเป็น master รุ่น Fairy Tail รุ่นที่สาม หก และ แปด หนึ่งในสิบจอมเวทศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับอาจจะพูดตะกุตะกักเพราะเป็นครั้งแรกนะครับผมอายุ แปดสิบเก้า ปีนะครับเป็นลูกชายของยูริหนึ่งนะครับในผู้ร่วมก่อตั้ง Fairy Tail มาคาลอฟเป็นพ่อของอีวานหรือ master ของเลเวนเทลนะครับเป็นปู่ของลักซัสจอมเวทระดับ S ของ Fairy Tail นะครับก็คือลักซัสเนี่ยเป็นตัวไฟฟ้านะครับแนวหน้าของ Fairy Tail นั่นเองนะครับได้เป็น master รุ่นที่สามของกิลด์ Fairy Tail และเป็นหนึ่งในสิบนะครับจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่นะครับเป็นชายแก่สูงวัยถึงจะรูปร่างเล็กก็ตามนะครับแต่ก็ เป็นที่นับถือของคนในกิลด์นะครับมีนิสัยใจเย็นออกลามกนิดๆนะครับดูจะไม่แคร์พวกสภาจอมเวทสักเท่าไหร่ทั้งๆที่มีเพื่อนเป็นสมาชิกคนหนึ่งในสภาแต่มาคารอฟก็กลัวว่ากิลด์จะโดนยุบเพราะใจถึงรู้สึกคนอื่นนะครับแต่ทางลักซัสเนี่ยพอรู้เรื่องไอ้ไล่อีวานก็โมโหจนกลายเป็นคนไม่แสดงออกให้คนอื่นเข้าใจว่าแบบว่าตนเองแบบ เออแบบว่ากิลด์ตัวเองแบบ แบบว่าไม่ดีนะครับแล้วก็เขาก็ไม่ชอบปู่ของตนเองนะครับแล้วก็คนที่ดู Fairy Tail นะตอนสุดท้ายก็เขาก็ได้เข้าใจปู่ของเขานะครับผม อ่า ก็นะครับนี่ก็คือนะครับประวัติของมาคารอฟนะครับส่วนคนที่อยากอ่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผม อ่าแล้วครับผมก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ